สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเทียบพิมพ์พระนะครับ พระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อปี 2512 นะครับ กับพิมพ์ ปี 2534 นะครับ ก็จะเทียบไปทีละจุดทีละจุดนะครับว่า มีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ เผื่อว่าบางคน จะสงสัยนะครับ ว่าพิมพ์ 12 เป็นยังไงนะครับ 34 เป็นยังไงวันนี้ก็มาชมกันนะครับ จุดแรกนะครับ ก็เราจะมาดูกันบริเวณหน้าตานะครับ หน้าตานะครับ ก็ของสำหรับปี 12 นะครับ หน้าตาจะค่อนข้างไม่เห็นนะครับ ไม่เห็น เป็นไม่เห็นหน้าตานะครับ คือเห็นเป็นนูนๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดจมูกเลยนะครับ จะไม่ค่อยติดหน้าตานะครับ ซึ่งต่างกับ พิมพ์ 34 นะครับ จะเห็นหน้าตาชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่า มีการ พระรุ่นใหม่นะครับ มีการ แกะพิมพ์ที่สวยนะครับ เป็น slope ทำให้เห็นจมูก เห็นตา เห็นอะไรชัดเจนนะครับ ผมจะพยายามยังไม่ลงไปก่อนนะครับ ยังไม่ลงไปถ่าย ใกล้ๆนะครับ เพราะว่ามันจะ โทรศัพท์ไม่ค่อยจะดีนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดที่2กันนะครับ ดูนะครับ บริเวณ มือนะครับ บริเวณนิ้วมือก็ ยังเห็นเป็น เรียวนิ้วมือนะครับ เรียวนิ้วมือนะครับ เห็นเป็นเรียวนะครับ เห็นเป็นเรียวนะครับ แต่ปี 34 นะครับ องค์นี้ครับ มือเป็นปื้นเลยนะครับ มีเหมือนเป็นมือแง่งหมู เทียบดูเหมือนกับมือ หมูนะครับ เป็นอุ้งมือหมูนะครับ ทรงรูปทรงก็ค่อนข้าง 12 จะผอมกว่าเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะอวบกว่านะครับ พิมพ์ทรงนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือบริเวณ ส้นเท้านะครับ จะ ปี 12 จะ ห่างกันเล็กน้อยนะครับ ห่างกันเล็กน้อย มีช่องว่างนะครับที่ห่างกันนะครับ ส่วนปี 34 จะติดกันเลยนะครับ ส้นเท้าชิดส้นเท้าเลยนะครับ ติดกันนะครับ ภาพรวมนะครับ ด้านหน้า ครับ ตัวหนังสือนะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ตัวหนังสือนะครับ อักขระยันต์ต่างๆ ใกล้เคียงกันเหมือนกันเลยนะครับ จะ ผิดกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ผิดกันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าปี 12 จะค่อนข้างที่จะ เล็กกว่านะครับ เล็กกว่า ปี 34 จะอวบกว่านะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ ขนาดของ องค์พระ ใกล้เคียงกันครับ ถึงหรือว่า ขนาดความกว้างความยาวเท่ากันเลยนะครับ แต่ นะครับ เมื่อมาเทียบด้านข้างดูก็จะมีความ ปี 12 จะมีความใหญ่กว่านะครับมีความหนากว่าแล้วก็ มวลสารจะค่อนข้างหยาบละเอียด ไม่ใช่หยาบค่อนข้างจะหยาบกว่าแล้วก็มวลสารเยอะกว่านะครับ ส่วน 34 ก็ เนื้อหาละเอียดนะครับเนื้อหาละเอียดพิมพ์คมชัดกว่านะครับมวลสาร น้อยกว่าแน่นอนครับน้อยกว่าปี 12 นะครับมวลสารเป็น ผงพระที่แตกหักของ พระ กุนะครับบางระกำฝักไม้ดำฝักไม้ขาวที่แตกหักนะครับนำมาผสม ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็มีบ้างนะครับแต่ว่า น้อยมาแล้วน้อยลงมาแล้วนะครับ มาชมด้านหลังกันนะครับผมจะไม่ซูมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปซูมนะครับ หน้าพระนะครับหน้าพระค่อนข้าง เรียวนะครับเรียว ติดหน้าตานะครับบางองค์ ติดหน้าตานะครับ แต่ของผมนี่จะติดลางๆเพราะว่าติดออกมาไม่ค่อยชัดนะครับ บางองค์สวยๆนี่ติดชัดเลยนะครับหน้าตานะมีหน้าตานะครับ มีหน้าตาหูตรงนะครับหูตรง นะครับตรง บนองค์พระนะครับมี ลาย สบงจีวรนะครับลายสบงจีวร นะครับติดหน้าตามีสบงจีวรแต่หน้าจะผอมกว่านะครับหน้าจะผอมกว่าลองมาดูหน้านี้กันบ้างนะครับ หน้ากลมนะครับหน้ากลมเลยไม่มีหน้าตานะครับไม่มีหน้าตานะครับ ปี 34ไม่มีหน้าตาแล้วก็ หูนะครับไม่ตรงนะครับ หูจะ เหมือนคล้ายๆพระจันทร์เสี้ยวนะครับมีความโค้งนะครับมีความโค้ง ปี 12จะตรงเลยนะครับหู ลวดลายมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอวบอ้วนกว่านะครับอ้วนกว่า นะครับเรามาดู ตัว สิงห์นะครับปี 12นะครับสิงห์ปี 12จะมีปี 12นี่หน้าตาคล้ายกับมังกรนะครับถ้าผมเทียบนะครับ หน้าตาเหมือนมังกร ลวดลายนะครับลวดลายเป็นลายก้นขบนะครับไม่ใช่ลวดลาย เรียกลายก้นหอยลายขวัญอะไรเหมือนบริเวณ นิ้วมือเรานะครับ ส่วนเสือนะครับเป็นเสือลายพัดกรหรือว่าเสือโคร่งนะครับลายของเสือนะครับ เป็นเสือโคร่งนะครับ สิงห์เป็นมังกรเสือเป็นลายพัดกรนะครับ ลายของสิงห์เป็นลาย ก้นหอยนะครับบนตัวนะครับ นี่เป็นลายเสือโคร่งนะครับ เรามาดูปี 34นะครับปี 34นะครับ สิงห์คล้ายๆกับ บนเบียร์สิงห์เลยครับ เหมือนนะครับเหมือนเลยนะครับ แล้วก็มีนี่ครับมี มีสร้อยคอนะผมเรียกว่าสร้อยคอแล้วกันนะครับสิงห์มีสร้อยคอนะครับ มีปลอกคอนะครับ ส่วนเสือนะครับเสือก็ออกคล้ายๆหน้าหนูครับที่ผมเคย ทำคลิปก่อนหน้านะครับก็เรียกว่าผมเรียกว่าเสือหน้าหนูนะครับสิงห์เบียร์สิงห์เสือ หน้าหนูนะครับ ลายบนตัวก็เป็นลาย ก้นหอยนะครับลายก้นหอยนะครับ ก้นหอยนะครับ เรามาดูช่องไฟกันบ้างนะครับช่องไฟระยะนะครับ มาดู สิงห์นะครับ สิงห์12นะครับตูดนะครับตูดของสิงห์ติดขอบนะครับ ตูดของสิงห์ติดขอบตูดของเสือเว้นนิดนึงนะครับมีช่องว่างอยู่นะครับ ก็สังเกตรูปนี้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมจับเองถ่ายเอง พอดีทำคลิปไปก่อนหน้าแล้วมัน เสียงมันเบานะครับผมก็ ถ้ามีตังคงจะซื้อไมโครโฟนนะครับ เรามาดูสิงห์34กันบ้างนะครับ ตูดไม่ติดนะครับตูดไม่ติดนะครับ เสือก็เช่นกันนะครับ เสือหน้าหนูตูดก็ไม่ติดนะครับ ก็เห็นความแตกต่างกันแล้วยังครับเพื่อน <laughs> ก็จะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ผมหน่อยนะครับติดตามถูกใจนะครับ ราคาเช่าหานะครับก็ นะครับ ตรงนี้นะครับแน่นอนแพงกว่านะครับแพงกว่า ประมาณ 1,000 1,500 2,000 3,000แล้วแต่สภาพนะครับส่วนอันนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อย 200 300 400 500นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับราคาประมาณนี้ นะครับ เป็นของวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับหลวงปู่แขกปลุกเสกนะครับ โดยทั้งสองปีนี้ก็ถือว่ามีการมีมวลสารของพระกุบางกรรมหรือว่า ฝักไม้ดำฝักไม้ขาวกุบางกรรมนะครับ ซึ่งเป็น พระกุนะครับพระกุ นะครับที่